ยาย ข้อยย่างแผงไข่ไว้ท่าลงบ่อจิ้งหรีด แล้วเบิ่งข้อยมาตั้งไว้ มดละมันขึ้นแหม เป็นตาหน่ายไหมมด
เอามันก็มีแนวกันอยู่เดะล่ะ
เอาหยังกัน เอายาฉีดติ
ยานี่เด้ยาหลอดนี่เด้
เอายาหลอด
กัน มันสิมีวิธีใส่ของมันก็ถอดตัวนี้ออก แล้วก็ถอดตัวนี้ออก แล้วก็หยดให้มันรอดระยะห่างกัน ให้
ใส่หยดจั่งใดหยดมันกันน่ะ
มันหยดหนึ่งหยด
บีบยากอยู่ติ
คอบ่แข็งเฒ่าแล้ว
แต่ว่าก็บีบได้อยู่แม่นบ่
บีบได้อยู่ เพราะว่าผู้เฒ่ามันคอบ่แข็ง
เออ น้ำใสใสคือสิแซ่บ
นั่นแหละหยดลงแต่ละอย่างแต่ละนี่ให้มันรอบห่างกัน แล้วมดมันก็สิห่างระยะกันประมาณเม็ดหนึ่งหรือครึ่งเม็ด นี่หยดไว้ แล้วก็มดมันก็สิมาเจาะกิน แต่มันก็บ่ตายทันควัน ก็คือมันสิเอาไปตายในรังของมัน มันก็สิคาบไป คาบไปแล้วบัดนี้มันก็สิพากันไปกินอยู่ในรัง มันก็สิตายอยู่ในรัง มันก็มดมันก็สิค่อยจางหายไป วิธีแก้ของมันมีอยู่ ก็ง่ายๆส่ำนี้ล่ะ
ยายก็เลี้ยงจิ้งหรีดคือกัน
ยายก็เลี้ยง เลี้ยงได้ดีบ่ตายจักเที่ยบ่มีมดไปเจาะจักเที่ยก็คือใช้อันนี้ล่ะ
คันผู้ใดอยากได้เดี๋ยวน้านิดปักพิกัดไว้ตรงตะกร้าหน้าร้านเด้อจ้า